สวัสดีครับ ผมบ่าวมุกดาหารนะครับ มา นั่งตกกุ้งมื้อนี้ เพิ่นสิเปิด แข่งขันกันวันที่ 6 เนาะ อันนี้มาทดสอบตกซื่อๆครับพี่น้อง เอากุ้งลงไป50กิโล อันนั้นทางนั้นเจ้าของ บ่อนะครับ เจ้าของบ่อ เจ้าของโครงการ บ่อตกกุ้ง ได้แล้วประมาณครึ่งโล ครึ่งกิโล นั่งกมกเมกทดสอบมาเนี่ย ทดสอบซื่อๆยังไม่ได้จ่ายตังอะไร ลองมาตกเหรียญๆนะก็ได้หลายโตเติมละ คิดชั่วโมงละ100เด้อพี่น้องเด้อมาตกกันเด้อ เริ่มแข่งขันวันที่6นี่9นาฬิกา ปกติก็ชั่วโมงละ120นะครับ3ชั่วโมง3ชั่วโมงละ300นะครับ ก็ได้ คือมาตกบ่มีทางไปนะมานั่งตกเบ็ดเล่นเด้อ นี่แหละอยู่ พิกัดอยู่หลังวัดป่าบำเพ็ญธรรมนะครับ อยู่ใกล้กับหอปู่ตา ชุมชนนาป่าใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร นั่งคงมกคิงเมก <laughs> บรรยากาศดีดีหมดเนี่ยลมพัดเย็นช่วยช่วย
เย็นดีเนาะค่ำมาเนาะ บ่ายเริ่มบ่ายก็เย็นแล้ว มีต้นไม้มี เราสิมักอยู่ดอก นี่จมแล้วนี่เอ้า จม ฮะ ลองปิ้นดู มันปิ้นอยู่บ่
เรียนต่อแล้วนะ ต่อได้นี่เลย ต่อแล้วของยาเนี่ย
ปล่อยแล้ว
เด้ถือไป <laughs> ถือกุ้งแห้ง หลอนเหงื่อไปเลย
มองล่างคักเนี่ยนั่นน่ะ
เฮ้ย โตก็ยังบ่โตอยู่ <laughs> ผู้อื่นได้ผู้ละ5-6โตแล้ว ผู้ เจ้าของอันผู้ถ่ายคลิปนี่ยังบ่ได้จักโตอยู่นั่งตกบ่เป็น <laughs> บ่เคยตกจักเทื่อพี่น้องเอ้ยผู้เพิ่นตกเป็นได้ผู้ละ10โตก็มี ตอนนี้กำลังพบค่ำตะเวนตกดินแล้วแต่ยังมีแสงยัง เห็นหุงอยู่เนาะพี่น้อง บรรยากาศอ้อมสระพี่น้องธรรมชาติธรรมชาติ มาเด้อผู้ใดบ่มีเวียกมีงานมานั่งตกเบ็ดเล่นพี่น้อง ก่อนสงกรานต์ เริ่มวันที่6อันนี้ทดสอบให้ซื่อเด้อ ยังบ่ได้ ยังบ่เปิดเป็นทางการนะตกเล่นๆซื่อ เอากุ้งลงไปหา10 กิโลพี่น้อง ตกเล่นก็ก่อนไหนมันให้กุ้งมันลึงน้ำก่อนนะท่าน กุ้งยังบ่ลึงน้ำ บรรยากาศยามแลงๆ อยู่ที่ชุมชนนาโพใหญ่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ท่านหลิวเนี่ยเนาะ
โอ้คนใดที่หนึ่งเสือสีน้ำเงินเด้อพี่น้อง บ่คนที่สองนั่นๆคนที่สองอยู่พุ่น คนที่สามบ่นะ เอ้า คนที่สามผู้หนึ่งเมื่อเนาะคนที่สองเนาะ มีอยู่7คนผู้ขาเอาที่7ก็ได้เนาะ มันจังหลายกว่าหมู่ ที่หนึ่งมันหน่อยบ่เอาดอก เมื่อเมียก็สิหายจะคือเอาหน่อยแต่ว่าสิว่าวันที่หนึ่ง เราต้องเอาที่7
มันมาเมื่อยๆเนาะ มาใหม่